ปูสาดไว้ แล้วสิเอิ้นน้องน้ำว้ามา น้องน้ำว้าสิมานอนคือเก่าบ่ หลังจากไปอยู่นามา 8 มื้อ สิมาคือเก่าบ่ ยามเว็นเคยมานอนพี้ น้ำว้า น้ำว้าเอ้ย มานอนมา กินนมไป กินนมไป มา มา มานอนมา มานอนหม่องเก่าอีหล่ามา กินนม กินนมแล้ว ปากมอมนมแล้ว มา มา มาลูกมา มานอนแล้ว มา มา น้ำว้ามานอนหม่องเก่าแล้ว เบิ่งเขาสิมาบ่ 8 มื้อที่เขาไปอยู่นา มา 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 สิจำหม่องเก่าได้บ่ มาเร็ว มานอนพี้เร็ว มาลูกมา น้ำว้ามา แม่ปูสาดให้แล้ว มา มา มาเร็ว นอนสาดหม่องเก่าแล้ว จำได้บ่ จำหม่องเก่าได้บ่ มา มา มาพี้แม่ สาดอยู่พี้แม่ สาดอยู่ในพี้แม่ลูก อ้าว กลับมาจากนาแล้วจำหม่องเก่าบ่ได้เลย นอนอยู่คอกนำแม่งามใจเลย ปะ ปะ นอนสาดปะ ไปนอนนำแม่ปะ พี้แม่ทางในพี้แม่ปะ ปะ นอนสาดปะ ไปบ่น้ำว้า ไปบ่ มาเร็วเร็ว นอนสาดนำแม่เร็ว บ่ไปละเตะ อ้าว บ่ไปซ้ำ